ครับสวัสดีครับผมชัยวัฒน์ดีขยันนะครับปัจจุบันยังรับราชการตำรวจนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เปิดโอกาสนะครับคุณเด่นชัยกิติเจริญชัยนะครับหรือว่าน้องเปาแนะนำให้รู้จักกับบริษัท LionMall นะครับก็ผมก็ได้ทำการศึกษานะครับดู เรื่องของบริษัทแล้วก็วิสัยทัศน์นะครับของประธาน บริษัทนะครับ ซึ่งบริษัทนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ในวงการเครือข่ายแต่ว่ามีธุรกิจนะครับอยู่แล้วนะครับหลายสิบปีนะครับก็ทำให้ผมนะครับเชื่อมั่นในบริษัทนะครับแล้วก็ การเติบโตนะครับของบริษัท LionMall ตรงนี้ นะครับแล้วก็ได้นำโดยทีมนะครับ PDX นะครับออนไลน์ คุณภูกิจและคุณยดานะครับซึ่งเป็นคนที่ผมก็เฝ้าจับตาดูทีมนี้นะครับมาเป็นระยะเวลาก็2ปีกว่านะครับทีมเขาเติบโตมากนะครับโดยใช้ด้านออนไลน์นะครับมาเป็นการ ทำงานนะครับทำให้การทำงานเครือข่ายนะครับ ประสานกันนะครับกับระบบ นะครับทำให้ทำงานง่ายขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้มันตอบโจทย์แล้วก็ราคา ไม่สูงนะครับสามารถจับต้องได้นะครับเข้าได้ทุกชนชั้นนะครับแล้วก็ ทำให้การตลาดเนี่ยมันง่ายขึ้น นะครับแล้วก็ที่ผมนะครับมาศึกษาดีๆแล้วนะครับแผนการตลาดง่ายนะครับมีอยู่แค่3ข้อแล้วก็ทำง่าย นะครับแล้วก็ ทำให้การขยายงานในรวดเร็ว ไม่มีความรู้ก็ทำได้นะครับหรือ คนที่อยากมีรายได้เพิ่มนะครับอีกช่องทางนะครับปกติแล้วอย่างผมนี่ก็ มีรายได้ช่องทางเดียวแต่พอมาทำแล้วก็มีรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งก็ขอเชิญชวนนะครับใครที่อยากมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับมาร่วมทำงานนะครับกับทีมผมนะครับทีม PDx Online นะครับผมเชื่อมั่นว่าประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับผมก็ตั้งเป้าไว้นะครับภายในปีนี้นะครับผมก็จะต้องปลดหนี้นะครับ2.5 ล้าน จะมาเอาเงินที่ LionMall นี่แหละครับ LionMall ให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จ